สวัสดีครับเจอกับพี่เสกโซฟาสุราษฎร์วันนี้มาแนะนำสินค้าใหม่ตัวนี้เลยครับเป็น Sofa Preston ทำมาจากหนังมาราเกตงานสวยๆงามๆเป็นตัวยูนะครับความกว้างขนาดถึงสามเมตรด้วยกันนะครับงานลวดลายสวยงามนะฮะบอกให้เลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์ความนุ่มสบายและฟังก์ชันครบๆพ่อบ้านแม่บ้านจ๋านะครับในราคาโปรโมชั่นจาก สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะจัดให้ในต้อนรับสงกรานต์นี้ในราคาแค่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นฮะสินค้าจะเป็นตัวยูนะครับความกว้างอยู่ที่สามเมตรนะครับความยาวถ้าปรับพนักพิงตรงนี้นะฮะยาวไปถึงว่าอยู่ที่สองร้อยยี่สิบเซนติเมตรด้วยกันนะครับซ้ายขวาจะเป็นที่วางแก้วนะฮะดูฮะดูงานงามๆฮะสแตนเลสงานอย่างดีเลยนะครับแล้วก็มีช่องวาง ยู เอส บี นะฮะซ้ายขวานะครับช่องเก็บของบอกให้เลยเพราะว่าแม่จ๋าลึกมากฮะดูฮะนะครับ พร้อมแถมหมอนให้ถึงสี่ใบด้วยกันเพราะว่านะฮะในราคาบอกให้เลยจัดในโปรโมชั่นนี้นะครับใครอยากจะเห็นของจริงงานจริงขึ้นมาได้ครับบนสหไทยการ์เด้นพลาซ่าชั้นสองนะครับในราคาโปรโมชั่นต้อนรับสงกรานต์นี้ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นบริการส่งฟรีนะจ๊ะสวัสดีครับ